ใครอยากจะปลดหนี้ได้บ้างคะ ถ้าใครที่กำลังมีหนี้สินอยู่นะคะ คุณต้องหยุดค่ะ หยุดทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการพร่ำบ่นหรือว่าพูดถึงในเรื่องของหนี้สินค่ะ คุณรู้ไหมคะ การที่คุณพร่ำบ่นพูดถึงหนี้สิน นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังเรียกเรียกร้องให้สิ่งนั้นบังเกิดกับคุณตลอดเวลานะคะ ซึ่งนี่เป็นการทำงานของจิตใต้สำนึกของคุณร่วมกับของมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวของคุณ การที่คุณเรียกเรียกหาหนี้สินอยู่ตลอดเวลา นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังบอกจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ ว่าคุณต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณ และแน่นอนค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่คุณเคารพบูชาอยู่ ท่านได้ยินสิ่งที่คุณเรียกร้องอยู่นะคะ ท่านไม่รู้หรอกค่ะ ว่าสิ่งที่คุณเรียกร้องอยู่จะดีหรือไม่ดีสำหรับตัวคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้นะคะ นั่นก็คือคุณค่ะ คุณเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนใหม่นะคะ ใครที่มีหนี้สินอยู่หยุดเลยทันทีค่ะ